สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูที่นะคะ ตรง อำเภอพรานกระต่าย ที่แปลงนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับบริษัทโซลาเทค เอนโนยีนะคะ คือที่แปลงนี้คือเป็นที่ที่แปลงสวยมาก อยู่ห่างจากตัวอำเภอพรานกระต่ายประมาณ สี่ กิโล ค่ะ คือถือว่าไม่ไกลมากแล้วก็เดินทางสะดวกด้วย ตรงนี้เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่ สองงาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะคะ ราคาถือว่าถูกมาก ถ้าในโซนนี้ถือว่าแปลงนี้ถูกที่สุดแล้วก็น่าสวยมากด้วยแปลงเป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มีแบบว่าลักษณะมันจะสวยและราคาก็ถูกด้วย ใครสนใจติดต่อได้นะคะ แปลงนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่า มันถนนดีมากเลยอะถนนประมาณแบบน่าจะหน้ากว้างประมาณ สิบ เมตรนะคะ เป็นลูกรังที่อัดแน่นมาก เดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็ห่างอำเภอแค่ประมาณ สี่ กิโล ซึ่งในอำเภอพรานกระต่ายเขาก็จะมีค่อนข้างสะดวกนะคะ มีทั้งตลาดสด มีอะไรเงี้ย มีเซเว่น มีอะไรเงี้ยค่ะ มีปั๊ม มีอยู่ห่างจากตรงนี้แค่ สี่ กิโลค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ